DR ดีต่อใจ วันนี้มี DR ใหม่ 3 ตัวมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักฮะสวัสดีครับเต้
สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญมานะฮะจากทางบล.หยวนต้านะฮะก็คุณเจตอาทรสองเมืองครับสวัสดีครับคุณท็อปครับ
ครับ ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฟลุกและคุณเต้ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าวันนี้มี DR ใหม่ 3 ตัวมาเล่าให้ฟังจากสิงคโปร์
ครับผมจริงๆต้องบอกว่า3ตัวใหม่นี้นะครับเราเนี่ย เริ่มเทรดครั้งแรกครับตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับและผมเตรียม
อืม
information มาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอ เริ่มเลยนะครับก็
ครับ
DR ใหม่ที่เราออกครับอิงกับหุ้นสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวฝากเปลี่ยนสไลด์นิดนึงนะครับ
อ่า
โอเคครับก็ ถ้าเล่าถึงปัจจุบันก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ย DR ที่มีอยู่บนกระดานนะครับมีตั้งแต่สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ SIA 19นะครับ ST Engineering นะครับที่ทำผลิตภัณฑ์ยุทโธปกรณ์ทางทหารนะครับแล้วก็โทรคมนาคมนะครับ Singtel นะครับ ถือหุ้นใหญ่ Advance และ InTouch นะครับทุกคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Venture นะครับทำอุปกรณ์ทางการแพทย์ตัวของ Test Case ต่างๆนะครับ Test Chromosome หรือว่า COVID Test เนี่ยนะฮะตัว Venture ก็ทำนะครับทีนี้เนี่ย2ตัวใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะฮะมีไล่จากขวาไปซ้ายเลยแล้วกันนะครับ DBS แบงก์อันดับ1ของสิงคโปร์นะครับแล้วก็ Market Cap เนี่ยใหญ่ที่สุดในกระดานสิงคโปร์นะครับ UOB แล้วก็ Thai Bev นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ อยากให้ดูก่อนนะครับในตลาดเอเชียบ้านเราเนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยนึกถึงสิงคโปร์หรอกนะครับแล้วไม่รู้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นยังไงนะฮะวันนี้เนี่ยจะมาเล่ากันให้ฟังนะครับสิงคโปร์เนี่ยปีนี้เนี่ยบวกมาแล้วนะครับ 4.5% นะครับ ถ้าเทียบกับตลาดที่บวกมากสุดเนี่ยนะครับก็คือตัวของไต้หวันนะครับบวกมา 31 ไม่นับปากีสถานและศรีลังกาแล้วกันนะครับมาเลเซียนะครับ 17 นะครับ Sensex อินเดียเนี่ยนะฮะ 11 นะครับแล้วก็ไล่มาเป็นญี่ปุ่นนะครับ 9% นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะเซ็ตเนี่ยปัจจุบันเนี่ย -6 นะครับผมทำมาประมาณช่วงต้นสิงหาแล้วจริงๆปัจจุบันเนี่ยเซ็ตเนี่ยนะฮะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดีดตัวค่อนข้างดีนะน่าจะเหลือประมาณ -3% แล้วนะครับแต่ก็ถือว่ายัง underperform ตลาดเอเชียอยู่ดีนะครับทีนี้เนี่ยถ้าดู PE เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าตลาดสิงคโปร์เนี่ย PE เนี่ย แทบจะต่ำสุดในเอเชียเลยไม่นับหังเส็งนะเพราะว่าหังเส็งเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบจากจีนอีกทีหนึ่งนะครับถ้าตัดหังเส็งออกไปเนี่ยนะฮะ Straits Times สิงคโปร์เนี่ย PE เนี่ย 11.9 เท่านะฮะต่ำสุดเลยนะครับ Dividend Yield นะครับ 5.2% อยากให้มองสิงคโปร์เนี่ยเป็นตลาดที่ Dividend Yield สูงแล้วก็เป็นหลุมหลบภัยค่อนข้างดีเลยครับ ทีนี้ถ้ามาดู Dividend Yield เพียวๆนะฮะ Global Dividend Yield เนี่ยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยนะฮะค่าเฉลี่ย 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ 3.8 นะครับ 2024 เนี่ยประมาณการเนี่ย 5.65% นะครับสูงกว่าอินโดนะอินโดเนี่ยนะประมาณการปีนี้เนี่ย 5% นะครับแล้วก็ไล่ลงมาอีกเนี่ยเป็นตัวของฮั่งเส็งนะครับ 4.6 ถึงแม้ฮั่งเส็งเนี่ย PE จะต่ำก็จริงแต่ Dividend Yield เนี่ยสู้สิงคโปร์ไม่ได้เลยนะครับไปกันต่อเลยครับ ดูความผันผวนบ้างนะครับ Dividend Yield สูง ผันผวนต่ำนะครับ Set Index เนี่ยผันผวนไม่สูงนะฮะ 0.87% ต่อวันนะฮะความ volatile ของตลาดเนี่ยนะครับสูงสุดเลยเนี่ยคือจีนนะฮะ 1.32% ต่อวันนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ต่ำลงมานะฮะถ้าจะต่ำสุดเนี่ยคือ Set ไล่มาเป็นสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย 0.6% ฉะนั้นอยากให้มองสิงคโปร์นะฮะเป็นหุ้นปันผลที่ค่อนข้างดีหุ้น Deep Value เยอะมากๆหุ้นราคาถูกเต็มกระดานเลยครับเดี๋ยวจะมาเล่ากันให้ฟังครับ เริ่มจาก DBS ก่อนเลยนะครับ DBS เนี่ยนะฮะเป็นธนาคารแห่งชาติสิงคโปร์ชื่อเดิมเนี่ยคือธนาคารแห่งชาติสิงคโปร์แล้วเขาก็มา rebranding เป็นชื่อย่อคือ DBS นะครับ DBS 19เนี่ยนะเขาเป็นธนาคารอันดับ1ในภูมิภาคเอเชียนะครับ Market Cap เนี่ยใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์นะครับถือหุ้นใหญ่โดย Temasek นะฮะ 29% นะครับปันผลเนี่ยปีละ 5-6% แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งเข้าไปซื้อกิจการของCitibank ที่ไต้หวันทำให้เขาเนี่ยครับเป็นธนาคารต่างชาตินะครับที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันด้วยก็คือพอเข้าไป take Citibank ไต้หวันปุ๊บเนี่ยฮะทำให้ DBS เนี่ย เป็นธนาคารต่างชาติที่ใหญ่สุดในไต้หวันไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูตัวของ รายได้บ้างนะครับรายได้เนี่ยนะในปี 2023 ปีที่แล้วล่าสุดเลยเนี่ยเขาทำได้ 20,000 ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับซึ่งรายได้เขา all time high นะครับกำไรเขาก็ all time high นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ย ROE ธุรกิจเขาเนี่ยสูงมากเลยนะฮะ 18% นะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยนะครับเป็นสถิติใหม่ทั้งรายได้กำไรแล้วก็ ROE นะครับที่สำคัญเลยคือตัว NPL ครับอัตราส่วนหนี้เสียเนี่ยอยู่ที่ 1.1% ถ้าเรามองธนาคารพาณิชย์ไทยนะครับตอนนี้เนี่ยหนี้เสียเนี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยของธุรกิจอุตสาหกรรมธนาคารเนี่ยทะลุ 3% ไปแล้ว นะครับแต่ว่าตัว DBS เนี่ยนะฮะหนี้เสียเขาเนี่ยเพียงแค่ 1.1 นะ น้อยกว่าธนาคารบ้านเราเนี่ย3เท่าและกำไรทำ all time high นะครับไปกันต่อเลยครับ อะไรที่เป็น record บ้างนะครับรายได้เขาฮะ income เนี่ย 20,000 ล้านเหรียญนะ record all time high นะครับNet profit นะครับ record เนี่ยอยู่ที่ 10,000 ล้านเหรียญนะครับ all time high เหมือนกันนะครับแล้วในปี23เนี่ยนะฮะเขาโตจากอะไรนะครับเขาโตจาก Net Interest Income นะครับหรือว่าดอกเบี้ยกู้ยืมนั่นเองนะครับโตสูงสุดเลยนะครับประมาณโตขึ้นจากปีก่อนหน้าเนี่ย 3,500 เหรียญนะโตขึ้น 33% ฉะนั้นฮะด้วยการเติบโตของ Net Interest Income เนี่ยทำให้กำไรเขาเนี่ยเติบโตโดดเด่นมากๆนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูครึ่งปีแรกกันบ้างนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย all time high นะฮะตามตัวเลขนะ 20,000 ล้านเหรียญนะครับ ครึ่งปีเนี่ยทำไปแล้วนะครับ รายได้เนี่ย 11,000 ล้านเหรียญ แสดงว่าอะไรครับ ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยทำได้อย่างนี้ต่อเนี่ยนะฮะ ทะลุ all time high เดิมนะ กำไรปีที่แล้ว 10,000 ล้านนะครับ Report Net Profit ครึ่งปีเนี่ย 5,700 นะ 5,700 คูณ 2 เนี่ยนะฮะ ทะลุ 11,000 ล้านเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกำไรเขา all time high นะ เคยได้ยินคำพูดว่ารายได้ all time high กำไร all time high หุ้นควรจะ all time high นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะ ในช่วงของปีนี้เนี่ยไม่ได้ผลักดันด้วย net interest income แล้วนะ แต่ผลักดันด้วยค่า fee แทนครับ ค่า fee ที่เขาโตโดดเด่นเนี่ยนะฮะ ขึ้นมา 417 ล้านเหรียญเนี่ยนะฮะ โตเด่นๆเลยเนี่ยคือโตจากตัวของธุรกิจ Wealth Management นะ และธุรกิจบัตรเครดิต นะครับ เพราะฉะนั้น Wealth Management เนี่ย AUM เขาเนี่ยนะฮะ มากกว่า 300,000 ล้านนะฮะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็น sustainable AUM แล้วก็ตัวของ income ที่จะเข้ามาผลักดันตัวของ Fee Income ให้สูงขึ้นไปอีกครับ โดดเด่นนะครับที่ผมเล่าตั้งแต่แรกเลยว่าตลาดสิงคโปร์เนี่ยอยากให้มองในเรื่องเงินปันผลนะแล้วเงินปันผลตัวนี้นะครับจ่ายทุกไตรมาสนะครับ 2022 เนี่ยจ่ายไตรมาสละ 33 เซนต์ไตรมาส 4 เนี่ยขึ้นมา 38 เซนต์นะ 23 เนี่ยนะฮะขยับแทบจะทุกไตรมาสนะครับไตรมาส 1 เนี่ย 38 เซนต์ไตรมาส 2 กับ 34 เซนต์แล้วก็ไตรมาสที่ 3 เนี่ยไตรมาส 4 สุดท้ายนะโทษนะฮะขึ้นมา 49 เซนต์ ปีนี้บ้างนะครับปีนี้ผ่านมา 2 ไตรมาสจ่ายมา 2 ครั้งนะฮะ ไตรมาสแรกเนี่ยขยับขึ้นมาจากไตรมาสที่แล้วนะ จาก 49 เซนต์เนี่ยขึ้นมาเป็น 54 เซนต์ไตรมาสที่ 2 เนี่ยยัง maintain นะครับเป็น 54 เซนต์เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคาดหวังนะมองว่าไตรมาส 3 4 ไม่ขยับนะแต่ผมเดาว่าไตรมาส 4 เนี่ยต้องมีขยับแน่ๆเพราะอะไรครับเพราะกำไรเขา all time high รายได้เขา all time high นะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้า assume ก่อนเลยว่าไม่ขยับนะครับปันผลที่คาดหวังปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6.05% แล้วจ่ายทุกไตรมาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปันผลเขาเนี่ยดีมากๆนะครับไปดูราคากันต่อนะฮะ ราคานะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.32 บาทต่อ DR อันนี้เนี่ยแปลงมาเป็น DR แล้วนะฉะนั้นเนี่ยราคาเขาเพิ่ง all time high ในช่วงของกรกฎาคมนะฮะก่อนที่ญี่ปุ่นจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับพอญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยนะครับตลาดหุ้นโลกในตอนนั้นเนี่ยระส่ำเลยที่เกิด Black Monday ขึ้นเนี่ยนะฮะทำให้หุ้น DBS เนี่ยปรับตัวลงมาเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับหุ้นอื่นๆทั่วโลกนั่นแหละครับฉะนั้นเนี่ยลงมาเนี่ยเป็นโอกาสนะแล้วถ้ากำไรเขาขึ้นไป all time high จริงเนี่ยผมเชื่อว่าราคาเนี่ยจะทะลุ 10 บาทอีกครั้งหนึ่งต่อ DR ครับ ไปต่อตัวที่ 2 เลยครับ ตัวที่ 2 นะครับ UOB กันบ้างนะครับ UOB เนี่ยผมว่าทุกคนรู้จักดีมากกว่า DBS นะครับเพราะว่า UOB เนี่ยเข้ามาทำธุรกิจธนาคารที่เป็น Retail Bank เนี่ยในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วมีสาขาในไทยเนี่ยมากกว่า 300 สาขานะครับซึ่ง ตัวของ UOB เนี่ยธุรกิจเขาเนี่ยต่างกับ DBS นะครับ DBS เนี่ยจะเป็น Wholesale Banking เป็นหลักเลย แต่ว่าธุรกิจของ UOB เนี่ย Retail Banking เนี่ย 42% นะ ใกล้เคียงกับ Wholesale Banking เลยนะครับ แล้วก็นักลงทุนสถาบันเนี่ยถือเนี่ยมากกว่า 43% นะครับ ส่วนที่ดี ใกล้เคียงกับ DBS เนี่ยก็คือตัวของ NPL ฮะ ประมาณ 1% กว่าๆเหมือนกันนะครับ ธุรกิจเขาเนี่ย NPL ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่า Return Equity เนี่ยยังสู้ DBS ไม่ได้นะครับ ต่อไปเลยครับ DBS เนี่ยนะครับ Return to Equity เนี่ยนะฮะ ROE เนี่ย 18% แต่ UOB เนี่ย ROE เนี่ย 13.7% แล้วตัว UOB นะฮะ Market Cap เนี่ยเป็นอันดับ 3 นะ DBS เนี่ยอันดับ 1 นะครับ อันดับ 2 เนี่ยคือตัวของ OCBC มั้งนะฮะ อันดับ 3 เนี่ยเป็น UOB นะครับ แล้วก็ตัวของ Credit Rating เขาเนี่ยเท่ากับ DBS เลย ไม่แตกต่างกับ DBS เลยนะครับ S&P เนี่ยเป็นAA ลบนะครับ แล้วก็ Short Term Rating เนี่ยเป็น A ลบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัว Credit Rating เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับ Non Performing Loan เนี่ย 1.5% ไม่ได้สูงเลย ต่อเลยครับ ทีนี้ถ้ามาดูตัวของตัวนี้เล็กไปนิดนึงนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นตารางของรายปีนะครับ รายปีเนี่ยปีที่แล้ว 2023 เนี่ยโตมาจาก 22 เนี่ย 25% นะครับ กำไรสุทธิเนี่ยนะฮะประมาณ 5,000 ล้านบาทกว่าๆ ไม่ 5,000 ล้านบาท 5,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ครึ่งหนึ่งของ DBS นะ DBS เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยกำไรเนี่ยปีละหมื่นล้านนะครับ UOB เนี่ยกำไรปีละ 5,000 ล้าน แต่การเติบโตเขาเนี่ยนะฮะกำไร all time high เหมือนกันนะ กำไรรายได้ all time high เหมือน DBS เลยนะครับ แต่ ที่โดดเด่นน้อยกว่า DBS เนี่ยนะครับ Net Profit Margin หรือว่า Net Profit เนี่ยนะครับปีนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยทำได้ 2.9 พันล้านนะครับ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะ ไม่ได้โตเหมือน DBS DBS เนี่ยกำไรรายได้โตในครึ่งปีนี้ด้วยนะ แต่ UOB เนี่ยไม่ได้โตฮะ แต่ว่า maintain เท่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยผมว่ากำไรสุทธิและก็รายได้เนี่ยน่าจะออกมาใกล้เคียงเดิมกับปีที่แล้ว ฉะนั้นความโดดเด่นในเรื่องงบการเงินเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า DBS เนี่ยเหนือกว่า UOB ครับ ต่อเลยครับ แต่นะครับปันผลเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ DBS เนี่ยจ่ายปันผล ปีละ 4 ครั้ง UOB เนี่ยจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะ ปีนี้เนี่ยคาดหวัง 6% เพราะฉะนั้นปันผลเนี่ยใกล้เคียงกับ DBS เลย ไปกันต่อฮะ ปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ปีที่แล้วเนี่ยปีละ 85 เซนต์นะครับ First half เนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะ จ่ายไปแล้วนะครับ 85 เซนต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คาดหวังว่าจะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ ในปี 23 เนี่ยนะฮะ ปี 22 เนี่ยจ่ายมา 1.2 ทั้งปีนะ 1.2 23 เนี่ย 1.6 ก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันฮะ โอเค ไปกันต่อครับ ราคาเหมือน DBS เลยนะครับ แต่ว่าราคา UOB เนี่ยลงแรงมากกว่า DBS นะ เพราะว่า DBS เนี่ยงบการเงินเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เกิด Black Monday ตอนนั้นเนี่ยนะครับ UOB เนี่ยลงแรงมากกว่า แล้วการ rebound เนี่ยนะฮะยัง rebound ไม่เท่ากับ DBS เพราะฉะนั้นถ้าใครมองว่าราคาหุ้นมีโอกาส rebound เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ 8.80 บาทเนี่ยเป็นไปได้ ปัจจุบันเนี่ยประมาณ 8 บาท 5 ตังค์นะครับ มีโอกาสขยับไป 8.80 บาทเหมือนกันฮะฉะนั้นเนี่ย2ธนาคารนี้นะฮะถ้ามองในเรื่องเงินปันผลเนี่ยน่าสนใจทั้งคู่ เพียงแต่ถ้าเลือก1ตัวเนี่ย DBS เนี่ยอาจจะดีกว่า UOB ต่อครับตัวสุดท้ายฮะ สุดท้ายเนี่ยคือ Thai Beverage นะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าทุกคนคุ้นเคยนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยคือคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ รายได้ครึ่งปีแรกเนี่ยนะฮะทะลุ 1.5 แสนล้านนะครับ กำไรครึ่งปีแรกเนี่ย 1.6 หมื่นล้านนะครับ Net Profit Margin ธุรกิจเขาเนี่ยนะฮะ2 digit นะครับ ในธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ย 11% นะครับ ธุรกิจที่เป็นแอลกอฮอล์ business เนี่ยนะฮะ 86.6% นะครับ ธุรกิจที่เป็น non alcohol เนี่ย 6.7 แล้วก็ food อีก 6.7 ต่อเลยฮะ ทีนี้อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าธุรกิจเขาเนี่ย 100% เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับ มาจาก Spirit เนี่ยนะฮะ 44.3% นะครับ ผมไม่พูดภาษาไทยแล้วกันนะ Spirit เนี่ย 44.3 นะ ภาษาไทยอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ Spirit 44.3 นะครับ เบียร์ 42 เนี่ยใกล้เคียงกันเลย แต่ว่า Food นะครับกับ Non Food เนี่ยนะฮะที่เป็น Non Alcohol Drink เนี่ยนะหรือว่าพวกเครื่องดื่มโออิชินะครับ เครื่องดื่ม เอสโคลานะครับ พวกนี้เนี่ยประมาณ 6.7% นะครับ EBITDA ก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ารายได้สัดส่วนระหว่าง Spirit กับเบียร์เนี่ยเท่ากันนะครับ แต่ EBITDA ไม่เท่าฮะ EBITDA ของ Spirit เนี่ย 64% นะ EBITDA เบียร์ 28% แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Net Margin ของ Spirit เนี่ยดีกว่าเบียร์ถูกไหม เพราะว่ารายได้เท่ากันแต่ว่าตัวของ Spirit เนี่ยนะครับทำ EBITDA ได้สูงกว่า ในขณะที่ Net Profit ตรงนี้ชัดเลยนะฮะ Spirit เนี่ยนะฮะ 80% เลยนะ ของกำไรเนี่ยมาจาก Spirit นะครับ เบียร์เนี่ย 16 นะครับ Non Alcohol เนี่ยนะฮะ 2.2 แล้วก็ Food อีก 0.2 นะครับ Food เนี่ยก็คือตัวของ KFC นะฮะ ต่อเลยครับ ทีนี้มาดู Spirit บ้าง ถ้า break down ตัวของ Cost เขาเนี่ยนะฮะ จาก 100% รายได้เนี่ยนะฮะ จะสังเกตเลยว่าต้นทุนหลักของธุรกิจ Spirit เนี่ยก็คือตัวของภาษีนะฮะ จ่ายภาษีไปเนี่ย 45% นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย Net แล้วเนี่ยเหลือ Net Profit Margin เนี่ย 19.6% ต่อกันเลยฮะ เบียร์บ้างนะครับ เบียร์เนี่ยจากรายได้ 100% เนี่ยนะครับ จ่ายภาษีเนี่ย 38.8% แล้วก็ลงโจ้งแล้วเนี่ยนะฮะ Net Profit เนี่ย 4.3% ฉะนั้น Net Profit ของ Net Profit Margin ของ Spirit เนี่ยดีกว่าเบียร์เยอะมากๆเลยนะ เบียร์เนี่ยนะฮะ Net Margin เนี่ยบางนะ 4.3 แต่ว่า Spirit เนี่ย 2 digit นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจของ Spirit เนี่ยนะครับค่อนข้างแบกธุรกิจของไทยเบฟเลยทีเดียวนะครับ ต่อเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ดูนะฮะเราอยากให้มองไทยเบฟเนี่ยนะเป็นหุ้นไทยตัวหนึ่งนะเพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีรายได้เนี่ยพอชั่นใหญ่ๆในไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดู PE นะ PE ไทยเบฟเนี่ยฮะ 12.8 เท่านะครับถ้าเทียบกับ CBG นะครับไทยCBG เนี่ยนะครับ PE เนี่ย20 กว่าเท่านะครับแล้วก็ตัวของเซเป้เนี่ยนะฮะ PE เนี่ย17 เท่านะชั้น PE ตัวนี้เนี่ยถูกกว่านะ ในขณะที่ Price to Book 1.7 เท่าฮะต่ำมากนะเป็นหุ้น Deep Value เลยนะ แล้วรายได้มั่นคงด้วยนะครับในขณะที่ CBG นะครับ Price to Book เนี่ย5 เท่า นะครับต่างกันเยอะมากเลยนะปันผลล่ะฮะ ปันผลไทยเบฟปีละ 4.5% CBG เนี่ยปันผลไม่ถึง 1% นะเซเป้เนี่ยปันผลเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่ไทยเบฟปันผล 5% ฉันฝากไว้นะครับใครที่ชอบธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะผมว่าต้องมีไทยเบเวอเรจไว้ในพอร์ตเลยแหละเพราะว่าปันผลเขาเนี่ย จ่ายปีละ2ครั้งนะเฉลี่ย 4.5% ในขณะที่หุ้นเนี่ย Deep Value Valuation ถูกมากๆนะครับ PE เนี่ย 12.8 Forward PE เนี่ย 11.49 เท่า Price to Book เพียงแค่ 1.7 เท่าอันนี้แหละฮะคือความโดดเด่นของไทยเบฟ ไปกันต่อเลยฮะ แล้วราคาเพิ่งขึ้นมานะครับราคาเนี่ยเพิ่งเบรก 13.50 บาทนะครับที่เป็น high เดิมของรอบก่อนหน้าเนี่ยในรอบของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองเพราะราคาเนี่ยยังเป็น downtrend นะครับแล้วราคาเนี่ยเพิ่งเป็นโมเมนตัมขึ้นเนี่ยหลังจากที่ DR ตัวนี้เนี่ยออกมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ DR ออกมาพฤหัสที่แล้วเนี่ยราคา 13.1 นะปัจจุบันเนี่ยราคาขึ้นมา 14 บาทแล้วนะครับแล้วผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึง 16-17 เลยนะเพราะว่าราคาเนี่ย Deep Valuation ราคาไม่แพงเลยนะ PE ที่ระดับ 2 เท่าเนี่ยน่าสนใจมากๆครับก็ฝากไว้กับตัวของ Thai Bev นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรู้จักกัน 3 ตัวแล้วนะฮะ DBS นะครับธนาคารที่ใหญ่สุดสิงคโปร์นะครับUOB นะครับแบงก์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเป็น Retail Banking ในไทยด้วยแล้วก็ตัวของ Thai Beverage นะครับเครื่องดื่ม Oishi Est Cola และก็ KFC นะครับ
อาครับผม
ขอบคุณครับ
ครับทีนี้นะครับมีคำถามจากทางบ้านมานะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย DR ที่เราแนะนำเนี่ยเป็นแนวปันผลเด่นๆกันทั้งนั้นเลย ทีเนี้ยนักลงทุนเขาถามมาว่าเวลาที่ทางตัวหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วอะ ทางบ้านเราเนี่ยจะได้เงินปันผลช้ากว่าประมาณกี่วันครับ
จริงๆเรื่องของเงินปันผลช้ากว่าเนี่ยนะครับต้องดู payment date เป็นหลักนะครับซึ่ง
อืม
payment date เนี่ยเมื่อเทียบกับหุ้นไทยต้องบอกว่าหุ้นในกระดานสิงคโปร์เนี่ย วัน XD กับวัน payment date เนี่ยเร็วมากไม่เกินเดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอขึ้น XD ปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะถ้าเป็นหุ้นสิงคโปร์นะไม่เกินเดือนเนี่ยนะครับจะได้แล้ว
อืม
แล้วเราเนี่ยนะฮะหุ้นไทย DR เนี่ยได้ช้ากว่า payment date ที่สิงคโปร์หรือเปล่าช้ากว่าแค่วันเดียว
อืมวันเดียวเอง
ช้ากว่าแค่วันเดียวนะ วันเดียวเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วมากๆนะครับในการจ่ายปันผลนะ
อืมครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับ เรื่องของตัวภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตลาดหุ้นสิงคโปร์เนี่ยเขาคิดยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นตลาดหุ้นสิงคโปร์ข้อดีเลยคือไม่มี withholding tax นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิงคโปร์จ่ายเท่าไหร่เนี่ยนะครับรับเต็มมาก่อนนะครับพอรับเต็มมาแล้วเนี่ยนะครับคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนจะหักด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างเช่น ค่าธรรมเนียมนายทะเบียนเนาะค่าส่งไปรษณีย์นะครับแล้วก็ค่าที่ผู้ออกเนี่ยครับ ชาร์จเข้าไปเขาเรียกว่าเป็น operation fee นะครับรวมๆแล้วอะครับ จะไม่เกิน 5% โดยเฉลี่ยนะหมายถึงว่าตัว DR ที่หยวนต้าออกนะครับ DR19 เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะไม่เกิน 5% จากประมาณการเงินปันผลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะนักลงทุนที่ได้ปันผลไปเนี่ยจะโดนหัก withholding tax ที่ไทยเนี่ย 10% นะเหมือนหุ้นปกติเลยพอหัก withholding tax 10% เนี่ยอันนี้ถือเป็น net tax ไม่ต้องนำไปรวมในเงินได้พึงประเมินอีกนะครับแต่ถ้าใครอยากขอคืนขอคืนได้นะฮะ 10% เนี่ยถ้าฐานภาษีท่านไม่ถึง 10% แต่ถ้าฐานภาษีท่านเกิน 10% เนี่ยไม่ต้องขอคืนนะครับก็ฝากไว้นะฮะในเรื่องของเงินปันผลนะครับ
ได้ครับผมก็ขอบคุณคุณท็อปมากครับก็ครบถ้วนนะฮะสำหรับ DR ใหม่3ตัวนะครับ2ธนาคารกับ1เครื่องดื่ม
อะฮะ
นะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
ทางหยวนต้ามากครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับปิดท้ายรายการกับ